มาจ้า มาช้อปปิ้งค่ะ Welcome welcome to shopping shopping มีหลากหลายสไตล์นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชุดสั้นชุดยาวมีหมดนะคะ ชุดยาวอยู่ฝั่งนี้นะคะ ลายเสือก็มี เดรสสวยๆยาวๆ กระเป๋าก็มีนะคะ โอเคค่ะ